สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่าน โอ้ ดีใจครับมื้อนี้ ได้นกอ่างลงคำหนึ่งครับผมออกควันแรงๆครับผม โอ้ สั่นครับสั่น <laughs> เอาพะเนียดมาเจิมน้ำนะครับ พะเนียดอาจารย์ทาง เพชรบูรณ์ครับ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ย เป็นอ่างลงครับ อาจารย์ทุกท่าน ออกควันแรงๆครับแรงสุดแรงอะไรครับคำ เมื่อนั้น ได้อยู่จุดนี้ครับห่างกันหลายมืออยู่ครับมา อันนี้ผมมาครับ เจ้าภูพานน้อยครับ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดอาจารย์มื้อนี้ เขาก็มัน ออกแรงๆ ใส่บริเวณนี้แหละครับเนี่ย บริเวณตาฝั่งพองนะครับผมอาจารย์ โอ้ย นกตัวนี้ผมหมายตามาโดนแล้วครับ ผมว่ายามมื้อเช้าถ้าบ่ได้ผมสิมา ตามมันอยู่ครับอาจารย์ ผมว่าแล้วว่า เฮ้ย นะครับลงกินดินแถวนี้ นกเข้าฝูงครับต่อยากช่วงนี้ บรรยากาศสีแรงๆครับได้โตคุ้มฝูงแล้วครับอาจารย์ เจ้าภูพานน้อย บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ หวง มันก็หวงอยู่บริเวณนี้แหละครับ ผมซ้อมมาโดนแล้วฟังแล้วฟังอีกว่ามันอ่างจังได เสียงกลางๆครับเสียงกลางอาจารย์ ถือโตครับ มื้อนี้ ถือโต บ่มีหม่องใส่ปานใดอาจารย์ ครับผมอาจารย์ บริเวณต้นดากบมันหวงอยู่ มาเบิ่งใกล้ๆกันครับผมอาจารย์ทุกท่านเอา เดี๋ยวครับมีสิ่งรบกวนหน่อยนึงอาจารย์ครับผม อาจารย์ ผมใส่นี่นะครับเนี่ย ผมนั่งอยู่ พูนครับ ต้นไม้สูงๆครับ ไก่เลี้ยวเห็นครับ คือบ่ดิ้นบ่ดันอาจารย์มันหลุดออก หลุดออกเตีย หนุ่มต้นพระเกษตรยะโดดใส่ค้อนจ้อยมันหนึ่ง งุ่มบับเลยอาจารย์ คือบ่เห็นดินครับ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ หางซี่เพแว่ หางมันใบเกษียณ อู้ตายตาย อย่าว่าหลุดเด้อ บ่หลุดครับผมอาจารย์ โอ้ติดกามบักคักเลย เป็นยังไง โอ้บดินผมว่ามันตกใจมันว่ามันหลุด หลุดได้อยู่บ่ ห้องอุกอุกครับ อาจารย์ อ่างคำหนึ่งครับอ่างคำหนึ่ง ตัวคุ้มอยู่นี่แหล้วครับผม เฮ้ย บ่ได้ติดไม้เลยครับวันนี้ โอ้ลายข้อไหม มีดีที่อ่างครับ เสียงกลางๆตาสีส้ม บ่แดงเลยอาจารย์ เฮ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนมันครับผม โอ้ โยมงาเกษตรอยู่ เต้นสองเทียครับ งาทัดไป งาทัดไปแล้วก็เต้นใส่ควันเลยครับ อ่ะควันมันหวานครับมื้อนี้เจิมตัวแรกครับ สำหรับพะเนียดหลังนี่ แต่ว่ามันมีตำหนิอยู่ครับปลายมัน มีตาไหมครับ เป็นแต่บ่หมันนะ เป็นแต่บ่ทนบันไดครับนี่ใส่เป็น หรือใส่ระมัดระวังนะครับ มันก็สิใส่ได้นะแต่ว่าคัน หักมันเสียสร้างอะครับ <laughs> เว้ากันตรงๆเลยครับ ได้ความอาจารย์ ผู้พันน้อยครับมื้อนี้ นานๆที่ครับนานๆที่ ผมว่ามันหลุด ชัดเจนครับ ตัวนี้ชัดเจนอีหลีอาจารย์ ผมว่าสิมาตามเจ็บมันอยู่ สุดยอดครับผม มื้อนี้ แต่ละปีกลมอยู่แล้วล่ะครับ มันหมานครับมันหมาน สุดยอดหาตุนโตมาโดนแล้วครับผมมื้อนี้ อาจารย์เดี๋ยวผม หัวนกกันต้อนี่แหละ จังบดินครับ หมด เจ้าภูพานน้อยครับมื้อนี้ เฮ้ย มันก็จังสี่ละอาจารย์ ตัวนกมีของดีติดตัว นกเฉลยนะครับมีดีอยู่คำหนึ่ง โดดใส่กับ ตาเลยครับผม อันนี้ใส่ตุ่มได้ครับ ใส่ตุ่มได้ หน้านี้มันนกเขาฝูงครับอาจารย์มื้อนี้ก็ล่ม ก็เลยว่า อาจารย์ ออกมาล่องพะเนียดอาจารย์กันนะ เอาก็เป็นที่ เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม เอา ย่างมาเบิ่งอันนี้ก็ได้อาจารย์ นกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง อธิบายจักหน่อยอาจารย์ เดี๋ยวนี้นกมันอยู่นำทุ่งนามันสิ คนมันลงนาหลายนะครับคนลงนาหลาย นี่ครับ พองคักๆนะครับลำน้ำพอง นี่อาจารย์ลำน้ำพอง ด้านนั้นก็นกหลายครับ แต่ว่านกมันก็สิ อยู่แถวบริเวณนี่แหละครับ บริเวณอันแม่น้ำลำน้ำพองนะครับ ผม นะบินข้ามไปแล้วครับจับนำต้นผักกุมนี่ครับ ผักกุมจังซี่ แต่ว่าก็อันตรายอยู่ครับใส่ ผมย่างวนแล้ววนอีกนะครับผมอาจารย์ ว่าที่ใส่ต้นนี่ง่าขึ้นหลายแท้ต้นเอียงอะ ต้นตะขบบ่ ก็เลยว่ามาใส่กกเกษตรเป็นพุ่มนี่แหละครับผมอาจารย์ พุ่มนี่ ก็ได้ ทางหลังพะเนียดผมบ่มีแนวห้องซ้ำผมดีแต่ค้อนเข้าไป ผมว่าจังไดน้อวะ เป็นข้าวมันนะอาจารย์ ทุกท่าน ถือว่าเป็น ความมันนะครับผม เป็นความมันของเจ้าไอ้ ภูพานน้อยครับผม ก็มีแผลอยู่ครับอาจารย์นกภูพานน้อยนี่เคยถืกแล้วนะครับมันเลยมี เวลาเห็นแล้วเรามันอยากบ่ค่อยขันมันเลยครับ ก็ต้อง เบิ่งครับ พอแล้วไปแล้ว คู่ใส่ผมอยู่นี่กอไผ่นี่ อันนี้ตัวนี้ผมมีอ่างครับ เสียงกลางหลากๆ โอ้ มีของดีนี่ติดตัว เข้าเห็นเหตุดอกอาจารย์ อ่ะอาจารย์ เดี๋ยวข้อแรง ลองพะเนียด ได้เฉลย คูอ่างหนึ่งคำเสียงกลาง อ่ะไปรถก่อนครับจังว่ากันอีกที่หนึ่งครับ อาจารย์ทุกท่าน ครับผม มาหอดรถแล้วครับ ปลดใส่ถุงเรียบร้อยครับผมอาจารย์ กุกเดียวครับกุกเดียว เสียงกลาง อ่างคำหนึ่งครับผม เนี่ยครับจุดผมนั่ง เสียงเดียวผมก็ ซ้ำนอนหลายอย่างยานนกเห็น <laughs> นะครับ บริเวณป่าไผ่ครับ นะครับอาจารย์ โอ้ สมาหมานคักหมานเนี่ยแต่มื้อนี้ ได้ก็ได้ของดีครับติดอ่าง โดยเจ้าผู้พันครับผม เอ้ยอาจารย์บางท่านถามเบื้องต้นเบื้องตัวมันอยู่ ผมว่ามันมี บาดแผลอะไรอาจารย์มีแผล ครับผม เป็นนกกุกเดียวคู่กุกครับ กุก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 แหละ จัดจานอยู่ครับผมอาจารย์ ภูพานน้อย นิ่งแต่นอ <laughs> หางกับบ่ยั่งดอกอาจารย์ อ่ะครับผมภูพานน้อยครับพเนียดหลังไม้ครับ เจิมจนได้ ครับผม ควนไม้ตะโก หยมง่ายๆอยู่สองเทียครับโดดใส่ค้อนงุ่มบับบันหนึ่ง อาจารย์ทุกท่าน ผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองกับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับ มีเรื่องนี่อีหยังก็ยินดีรับใช้ตลอดเวลาแหละครับผม สำหรับเรื่องพะเนียดครับผมปรึกษาเรื่องพะเนียดได้ <laughs> เรื่องหัวใจ <laughs> เฮ็ดน้ำบ่เป็นดอกครับผม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม